สวัสดีครับ วอลเล่ย์บอลหญิงทีมชาติไทย ก็จบลงไปแล้วเนาะ ผลปรากฏว่าทีมสาวไทย ลูกยางสาวไทยแพ้ไป 3-1 เซตนะครับ เซตแรกก็เป็นแคนาดาเอาชนะไปได้ 25-19 เซตที่ 2 ก็ 25-21 เซตที่ 3 ทีมสาวไทยกลับมาเอาชนะไปได้ 25-23 แล้วก็ เซตที่ 4 ทีมสาวแคนาดาก็ชนะไปได้ 25-22 นะครับ ผลการแข่งขันที่จบลงไปแล้วก็ทำให้ทีมสาวแคนาดา มีอยู่ 2 คะแนนเนาะเก็บได้ 2 คะแนนส่วน ทีมสาวไทยลูกยางสาวไทยยังไม่มีคะแนนนะครับ ถึงแม้สาวไทยจะแพ้ในนัดนี้แต่ก็ถือว่าเล่นได้ ดีมากนะครับก็ คะแนนก็ไม่ได้ขาดลอยนะครับก็ เกมแรกที่แพ้ไป 19-25 ก็ถือว่าเล่นได้ดีนะ แรกๆเลยทีมสาวไทยก็เล่นดีกว่านะในเกมแรกก็เป็นแคนาดาที่มาแก้เกมด้วยการเซตสูงแล้วก็กระโดด ตบสูงให้เหนือบล็อกนะทีมสาวไทยก็ยังตั้งหลักยังไม่ทันนะครับก็แพ้ไป 25-19 นะครับในเกมแรก พอมาเกมที่ 2 ทีมสาวไทยก็แก้เกมได้ดีขึ้นนะครับด้วยการเล่นลูกเร็วขึ้นตบลูกเร็วขึ้นนะตบลูกหน้าเน็ตเร็วขึ้นก็ ถึงจะแพ้ไปแต่ก็แพ้แค่ 4 คะแนนนะถือว่าไม่ขาด พอเซตที่ 3 เนี่ย ทีมสาวไทยกลับมาเอาชนะไปได้ 25-23 นะครับเป็นการแก้เกมที่ดีมากด้วยการ เล่นลูกเร็วนะครับเล่นลูกเร็วสลับยาวสั้นนะครับเล่นลูก หน้าเน็ต ได้ให้เร็วขึ้น เล่นแต่ ตบหนีบล็อกนะครับประมาณนี้แล้วก็ หลายๆจังหวะก็ทำได้ดีกว่า 2 เซตแรกนะพอเซตที่ 3 นี่ทีมสาวไทยรู้สึกว่า ดูล้าๆเหนื่อยๆลงไปนะครับก็เลยแพ้ไปอีกในที่สุดนะครับ 25-22 นะ ซึ่ง ที่ผมวิเคราะห์มาก็จะไปสอดคล้องกับ คอมเมนต์ของแฟนๆนะครับที่คอมเมนต์ นะครับเข้ามานะครับผมจะลองอ่านให้ฟังเนาะ วันนี้น้องๆล้ากันมากนะครับเห็นชัดว่าการเคลื่อนที่ไม่กระฉับกระเฉงเหมือนเดิม และแคนาดาเตรียมตัวมาดีจริง เนื่องจากบล็อกสีมือได้รัวๆและ ตีบอลสูงเหนือบล็อกก็จะรับยากและการยืนรับแคนาดายืนรับได้ดีมากๆนะครับส่วนคอมเมนต์นี้ก็บอกวันนี้ไทยเล่นผิดฟอร์มมากดูเหนื่อยๆไม่กระฉับกระเฉง ตีบอลแล้ว เขาไม่ตายรับได้นะครับบล็อกดีพอสวนกลับมาเขาดีลงทุกจุดทุกลูกนะแคนาดาแก้เกมได้ดีมากด้วยในเกมนี้นะครับสาวไทย ดูกดดันตัวเองนะครับนะ ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาแก้เกม มาดีมากนะครับเราแผ่วไปมากผิดฟอร์มแต่ก็ยังดีได้มา1เซต พิมพ์ยังคงเส้นคงวาพรุ่งนี้ ทุกคนต้องเล่นเร็ว กว่านี้มากค่ะ เอาใจช่วยนะจะรอเชียร์เหมือนเดิมจ้านะครับ ส่วนคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าทีมแคนาดาเขาทำการบ้านมาดีจริงนะครับเขาอ่านจังหวะ 1-2 ตบลูกของเรา ออกแล้วบล็อกได้ทันจังหวะ ขึ้นตบหัวเสาของเขาสังเกตดีๆเขาจะตบอัดบล็อก ตัวบล็อกจากด้านข้างให้โดนมือเราออก แล้วอีกอย่างคือ ไม่แน่ใจว่าลูกสาวไทยแห่งชาติ ของเขาเริ่มล้ากันหรือเปล่าดูกันเก่งๆไม่คล่องแคล่วกันเท่าเดิมนะครับก็ประมาณนี้นะครับ คอมเมนต์ของแฟนๆที่คอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะ ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวชลนะครับแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กับ ทีมลูกยางสาวไทยสู้ศึก ให้ชนะในนัดต่อๆไปที่เหลือด้วยนะครับ พรุ่งนี้มาให้กำลังใจสาวไทยกันเยอะๆนะครับพรุ่งนี้จะเจอกับ ทีมชาติเยอรมันนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นงานหนักอีกนัดหนึ่งของลูกยางสาวไทยนะครับมาเชียร์กันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ